สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาพบกับช่อง Swiftie Craftmer กันอีกแล้วนะคะทุกคนเย้ สำหรับในวันนี้นะคะทุกคนเราก็กลับกันมากับรายการรีวิวไปเรื่อยกันอีกแล้วนะคะและในสัปดาห์นี้นะคะบุ๋มก็มีหูฟังรุ่นใหม่นะคะทุกคนจากทาง Fantech นะคะจะมาทำการรีวิวให้ทุกคนดูกันซึ่งตัวนี้นะคะก็มีชื่อรุ่นว่า Fantech Aurora HG29 นี่ค่ะโดยตัวนี้จุดเด่นหลักๆก็คือจะมีไฟ RGB ตรงที่ครอบหูฟังตรงนี้เลยเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าภายในกล่องเนี่ยเขาให้อะไรมาบ้างซึ่งอันนี้บุ๋มก็จะแกะแบบรวดเร็วเลยแล้วกันนะคะเพราะว่าในกล่องเนี่ยไม่ได้มีของมาให้เยอะนะคะทุกคน ปึ๊บนี่ปึ๊บปึ๊บแกะออกมาช่วยนี่ก็จะมีหน้าตาแบบนี้น้องอยู่ในถุงแบบนี้เลยค่ะทุกคนนี่เราก็จะเจอกับตัวหูฟังนะคะนี่เลยมีหน้าตาเป็นแบบนี้ใครซื้อไปใหม่ก็ลอกตัวนี้ออกนะคะทุกคนนะ นี่ลอกออกตรงนี้เขา ที่เขาแปะมาเพราะว่ากันแบบมีรอยขีดข่วนอะไรพวกนี้ด้วยนะคะนี่ ก็จะเป็นใสๆแบบนี้เลยนะคะนอกจากนั้นนะคะภายในกล่องเนี่ยเขายังมีเป็นคู่มือมาให้ด้วยนะคะนี่เลยนี่อันนี้ก็จะเป็นคู่มือก็หมดแล้วค่ะในกล่องมีแค่นี้เลย <laughs> เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของดีไซน์กันเลยดีกว่านะคะโดยหูฟังตัวนี้นะคะก็จะออกแบบมาในลักษณะนี้ค่ะทุกคนซึ่งจุดเด่นอย่างที่บอกไปตัวนี้นะคะจะมีไฟ RGB ที่อยู่ตรงที่ครอบหูฟังนะคะทั้งสองฝั่งเลยแล้วก็จะมีฟองน้ำขนาดใหญ่นะคะถือว่าใหญ่มากไหมก็ไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นนะคะแต่ว่าโฟมของเขานี่คือแบบนุ่มละมุนมากๆนะคะทำให้เวลาเราใส่เนี่ยมันจะไม่เจ็บหูแล้วก็ตรงนี้นะคะตรงหัวตรงนี้ค่ะมันจะมีความยืดหยุ่นได้นะคะนี่เลยสำหรับใครที่แบบหัวใหญ่กลัวใส่ไม่ได้ตัวนี้มันยืดหยุ่นนะคะเวลาเราใส่เข้าไปเนี่ยก็จะออกมาเป็นลักษณะประมาณนี้เองค่ะทุกคนนี่พอดีนะสำหรับบุ๋มถือว่าโอเคเลยตรงแบบฟองน้ำเนี่ยก็อยู่ในระดับที่ไม่ได้แบบว่าใหญ่จนเกินไปไม่เล็กจนเกินไปพอดีกับหูมากๆแล้วก็เขามีไมค์แถมมาให้ด้วยนะคะเป็นไมค์แบบไม่สามารถถอดได้นะคะทุกคนอ่ะนี่ก็เป็นไมค์แบบนี้ นี่แล้วก็สำหรับในส่วนของสายนะคะก็จะเป็นสายแบบนี่เลยเป็น USB Type A แบบนี้เลยนะคะแบบเดี่ยวๆไม่มีที่ปรับเสียงนะคะในตรงนี้แต่ว่ามีที่ปรับเสียงตรงหูฟังตรงนี้มาให้นะคะก็จะเป็นเพิ่มลดเสียงนะคะความดังของหูฟังนั่นเองนะ เดี๋ยวเราไปดูตอนที่เราเสียบไฟกันดีกว่าค่ะทุกคนว่าหูฟังตัวนี้เนี่ยจะสวยแค่ไหนนี่เสียบไฟเรียบร้อยค่ะทุกคนและนี่ก็จะเป็นโฉมหน้าของไฟ RGB ของเขานะคะซึ่งบุ๋มบอกเลยนะคะว่า วิบวับมาก ใครที่เป็นสายชอบอะไรที่มันแบบมีไฟสวยๆเนี่ยบุ๋มบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์อย่างแน่นอน เพราะใส่เข้าไปแล้ว หัวของคุณจะเหมือนติดไฟ RGB ตลอดเวลา นี่แบบนี้เลยค่ะ <laughs> เฮ้ยเวลาเล่นเกมอ่ะทุกคนลองดูแบบมุมข้างนะคะเห็นไหมว่าแสงมันวิบวับมาก และถ้าสมมติว่าบุ๋มแบบหันไฟออกไปนะอ่ะทุกคนดูว่ามันสว่างแค่ไหน อันนี้คือแบบสมมติว่าเราเล่นอยู่หน้าคอมแล้วแบบว่า อยู่ในที่มืดใช่ไหมจะเป็นประมาณนี้ค่ะทุกคน <laughs> ไฟมันวิบวับขนาดนั้นเลยค่ะ โอเค เราพูดถึงในส่วนของดีไซน์กันไปเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวเรามาดูจุดเด่นนะคะ ของหูฟังตัวนี้กันดีกว่านะคะ ว่ามีอะไรบ้าง โดยหลักๆนะคะ นอกจากจะมีไฟ RGB แล้วเนี่ย เขายังมีระบบเสียงเป็นแบบ 7.1 Surround ทำให้เราเนี่ยสามารถรับฟังเสียงได้ทั่วทุกทิศทุกทางนั่นเองนะคะ เดี๋ยวนี้บุ๋มจะไปทดสอบในการเล่นเกมวาโลอีกทีนึงว่ามันจะรับเสียงได้ดีสักแค่ไหน แล้วก็ที่สำคัญรับประกัน 2 ปีนะคะ เสียเปลี่ยนใหม่นะคะ ทุกคนไม่มีซ่อมนะ แล้วก็ในส่วนต่อไปนะคะที่เคลมมาเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการปรับเสียงเพิ่มลงอย่างที่บุ๋มบอกนะคะ มันสามารถปรับที่ตรงหูฟังได้เลย Crystal Clear and Deep Bass นะคะ ก็คือมีเสียงเบสที่กระหึ่ม ในเมื่อบุ๋มพูดถึงสเปคทุกอย่างไปหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกไฟ ไม่ว่าจะเป็นการปรับเสียงนั่นนี่นู่นนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราไปลองฟังเพลงสักหน่อยดีกว่า ว่าเสียงที่ได้เนี่ยจะเป็นยังไงอ๋อแล้วก็เดี๋ยวบุ๋มจะมีการทดสอบเสียงไมโครโฟนด้วยนะคะ ว่าเสียงไมโครโฟนของหูฟังตัวนี้จะดีหรือเปล่าอ่ะโอเค บุ๋มขอทดสอบฟังเพลงสักครู่หนึ่งแล้วกันนะคะ ว้าว เบสดีมาก บุ๋มอยากให้ทุกคนได้ยินเสียงเบสของหูฟังตัวนี้มากค่ะ คือตอนแรกเนี่ยบุ๋มไม่คิดว่าเสียงเบสมันจะทำได้แบบลึกขนาดนี้นะคะ และต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาทำการทดสอบเสียงของไมค์นะคะของตัวนี้ แล้วก็ทดสอบเล่นเกมไปด้วยเลยนะคะว่าบุ๋มเนี่ยจะได้ยินเสียงต่างๆดีแค่ไหนนะคะทุกคน
If I could just attach this meter.
เสียงแบบ รอบ ทิศทางของ
Killjoy, my suit's got like a billion volts.
จริงค่ะทุกคน
Don't touch.
คือแบบมันรู้ว่าเสียงอยู่ด้านหน้าแบบเมื่อกี้ skill ใช่ไหมอยู่ข้างหน้าบุ๋มก็รู้ว่ามันมีการปล่อย skill ข้างหน้าคือแบบ จากใจคนที่ไม่ค่อยใส่หูฟังเล่นบุ๋มรู้สึกว่าเ ป็นประโยชน์มาก
Placing sentry.
Still in sight.
เฮ้ย เลน่า
Adios.
นี่
Pathetic.
One enemy remaining.
Three souls. My ult ready.
ประมาณนี้ค่ะทุกคน <laughs> โอเคค่ะทุกคน และนี่ก็เป็นการทดสอบเสียงของไมโครโฟนของหูฟังตัวนี้นะคะ แบบที่บุ๋มไม่ได้เล่นเกมไม่เล่นอะไรทั้งนั้นนะคะ ก็จะเป็นเสียงประมาณนี้เลย Hello Test 1 2 3 4 ทุกคนคิดว่าเสียงเป็นไงบ้างคะ Hello Test 1 2 3 4 Hello Test ประมาณนี้เลยนะคะ ทุกคนสมมติว่าบุ๋มแบบเอาไป cast เกมไปเล่นเกมอะไรอย่างนี้นะ ก็จะเป็น feel แบบสวัสดีค่ะวันนี้นะคะ ก็มาพบกับช่อง Swiftie Craftmer กันอีกแล้ว และตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในการทดสอบเสียงของไมโครโฟนของหูฟัง HG29 นั่นเองค่ะ เสียงที่ได้ก็จะประมาณนี้เลย นี่ อันนี้ประมาณนี้พูดแบบยาวๆไง ก็หลังจากที่เราได้ไปทำการเล่นเกม ไปทำการฟังเพลงมานะคะทุกคนบุ๋มก็รู้สึกว่าหูฟังตัวนี้นะคะ เหมาะสำหรับใครที่แบบเอาไปเล่นเกมมากๆนะคะ เพราะว่ามันได้ยินเสียงแบบรอบทิศทางจริงๆในราคานี้นะคะทุกคนบุ๋มบอกเลยว่าคุ้มมากๆแล้วนะ ใครจะเอาไปเล่นวาโล PUBG เนี่ยคุ้มอย่างแน่นอน แล้วก็มิติในด้านการฟังเพลงเนี่ยก็ดีมากๆเหมือนกันค่ะ เพราะว่าตัวนี้เบสลึกกว่าที่คิดด้วยนะคะ โอเค ก็จะประมาณนี้เลยสำหรับการรีวิวหูฟังตัวนี้นะคะ ทุกคนคิดว่าดีไม่ดีไงหรือชอบไม่ชอบไงเนี่ยสามารถคอมเมนต์กันมาได้นะคะ แล้วก็ถ้าหากใครอยากได้ก็สามารถจิ้มที่ลิงก์ใต้คลิปบุ๋มได้เลยนะคะสำหรับวันนี้บุ๋มก็ขอตัวลาไปก่อน ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับ Fantech HG29 ตัวนี้สำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย